TOYOTA COROLLA 1.6 GXI CAFE เครื่องตัวนี้ กับจานจ่าย2ปลั๊ก6 พินกับ2 พิน กับอาการ สตาร์ทได้แต่ไม่ติด คือติดแค่สักประมาณวินาทีเดียวสตาร์ทชึ่งแล้วก็ดับไปเลย จะมาตรวจสอบไปพร้อมๆกันว่าน่าจะเป็นที่อะไร ขั้นต้นผมได้ ถอดขั้วแบตออกเพื่อที่จะลบความทรงจำหรือข้อมูลเดิม ของกล่องออกให้หมดก่อนเดี๋ยวเรามาใส่ขั้วแบตแล้วเรามาลองกันใหม่ ใส่ขั้วแบตเข้าไปแล้วมาสตาร์ทเครื่องกัน เข้ามาในรถแล้วก็เปิดกุญแจ on นี่นะไฟ check engine ติดนะ ไฟอื่นติดลองสตาร์ทดูกัน นี่เลยติดแค่นี้เลยเอาไหม ปิดกุญแจ on start นี่เลยติดแค่นี้เลย off ไหมเดี๋ยวเราจะลองสตาร์ทลากยาวเลย on start นี่เลยแบบนี้เลย โอเคครับมา ไปกันต่อแนวไหนดี <laughs> เอาอย่างนี้ เดี๋ยวเรามาลอง จำขั้วปลั๊ก OBD 1 เพื่อที่จะเช็ครหัสวิเคราะห์กันก่อนเนาะ นี่เลยครับปลั๊ก OB1 เดี๋ยวหาสายไฟก่อน นะพอได้สายไฟมาปุ๊บเราก็เสียบขั้ว สายไฟจ้ำระหว่างขั้ว TE1 กับ E1 เข้าด้วยกันก็จะได้ตำแหน่งนี้ นี่นะครับ ตำแหน่งนี้ คือ TE1 กับ E1 เดี๋ยวเราไปเปิดกุญแจ on แล้วก็เข้ามาในรถ เปิดกุญแจ on ดูรหัสหลอดไฟ check engine จะกระพริบ 1 1 2 3 4 1 1 2 3 4แสดงว่ามี รหัสวิเคราะห์รหัสเดียวรหัส14 1 1 2 3 4เดี๋ยวเราไปดูกันว่ารหัส14คืออะไร ทีนี้ก็มาต่อกันที่คู่มือซ่อม รหัส14ก็คือนี่ไงรูปสัญลักษณ์ของการกระพริบของหลอดไฟ ก็คือ ignition signal คือไม่มีสัญญาณ IGF ส่งไปที่กล่อง ECU 4 ครั้ง ก็คือไม่ต่อเนื่องกันนะเป็นเวลา 4 ครั้ง ก็คือสัญญาณขาดไป 4 ครั้งอ่ะ ก็จะเซตโค้ดนี้ขึ้นมาโค้ด14คือมันไม่ต่อเนื่องกันอ่ะเป็น 4 ครั้งต่อเนื่องกันเพราะรูปฟันของมันจะเป็น4ฟัน 4 โรเตอร์ ก็สาเหตุที่เป็นไปได้ก็คือIgniter Circuit คือชุดสายไฟที่ต่อระหว่างจานจ่ายกับ กล่อง ECU แล้วก็หรือตัวช่วยจุดระเบิดที่อยู่ในจานจ่ายเอง หรือกล่อง ECU ทีนี้ จะฟันธงไปลักษณะไหนดี เดี๋ยวก่อนอื่นเรามาดู วงจรจุดระเบิดที่อยู่ในจานจ่ายก่อนว่าเขามีอะไรบ้างหน้าที่อย่างไร ตัวนี้เป็น สัญญาณ G ลบสัญญาณ G1 สัญญาณ NE อันนี้ก็คือขดลวดที่อยู่ในตัวจานจ่าย มันจะเป็นขดลวดที่โรเตอร์ตัวนี้จะตัดสัญญาณ แล้วก็ส่งเป็นสัญญาณพันต่ำๆมาให้กล่อง ECU ทั้งสองอันนี้ กล่อง ECU พอได้รับสัญญาณจากขดลวดที่จานจ่ายสองขั้วนี้ ก็จะแปลงสัญญาณส่งมาเป็นสัญญาณ IGT กลับมาให้จานจ่ายอีกทีที่ตัวช่วยจุดระเบิด เพื่อจะให้ตัวช่วยจุดระเบิด สร้าง อะไรนะสัญญาณ สักอย่างหนึ่งอันนี้ผมก็เรียกไม่ถูกเพื่อที่ทำให้คอยจ่ายกระแสแรงสูง เพื่อที่ออกหัวเทียน ให้หัวเทียนมีประกายไฟ พอได้หัวเทียนมีประกายไฟแล้ว ตัวช่วยจุดระเบิดนี่แหละ ก็จะส่งสัญญาณยืนยันการจุดระเบิด ก็คือสัญญาณ IGF กลับมากล่องอีกทีหนึ่งเพื่อจะส่งบอกกล่องว่าตอนนี้มีการจุดระเบิดมีการหมุนของเครื่องยนต์แล้ว ให้หัวฉีดยก เพื่อที่จะทำให้หัวฉีดยก แล้วก็ส่งไปออกเป็นรอบเครื่องด้วย สัญญาณว่ารอบเครื่อง ทีนี้ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าหัวเทียนมีประกายไฟไหม แล้วก็อะไรดีหัวฉีดยกไหม เพื่อประกอบการตัดสินใจกันก่อน ว่าจะฟันธงไปที่อะไร ทีนี้ผมดึงปลั๊ก หัวเทียน สูบหนึ่งขึ้นมาแล้วก็ต่อตัวทดสอบประกายไฟของหัวเทียน คีบกับลงกาวไว้แล้วเดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้คนได้ดูว่า มีประกายไฟไหมมาสตาร์ท สรุปว่ามีประกายไฟนะครับ นี่เห็นไหมมีประกายไฟนะ โอเค ตัดประเด็นไปหนึ่งเรื่อง ต่อไปทีนี้มาดู สัญญาณการยกของหัวฉีดดึงปลั๊กหัวฉีดสุ่มหนึ่งขึ้นมาแล้วก็ต่อไฟหลอดขนาด3 วัตต์เข้าไปมาสตาร์ทเราดูว่า กระพริบไหมหลอดไฟสว่างไหม สตาร์ท สตาร์ทปุ๊บก็แวบเดียวก็คือจึ้มเดียวแล้วก็ดับไปเลย คือสรุปว่า เดี๋ยวบิด off กุญแจแล้วก็สตาร์ทอีกทีนะ นี่เลยครับแวบเดียวแล้วก็หายไปเลยทีนี้ ก็สรุปว่า สัญญาณหัวฉีดไม่ยก แต่ คอยมีประกายไฟ มาไปกันต่อ เดี๋ยวอีกทีหนึ่งก่อนเพื่อความมั่นใจว่าจะฟันธงว่าอะไร ตรวจเช็คสัญญาณ ไฟไปเลี้ยงปั๊มติ๊กที่ในถังก่อนว่ามีสัญญาณไฟออกมาไหมโดยการใช้หลอดที่เราเช็คหัวฉีดเมื่อกี้นี่แหละ จ้ำขั้ว FP กับขั้ว E1 เข้าด้วยกันก็จะได้มาเป็นแบบนี้ขั้วนี้ เดี๋ยวไปบิดสตาร์ทดูว่า หลอดไฟสว่างไหมแล้วอะไรดับก่อนกันระหว่างเครื่องยนต์ดับก่อนหรือ ไฟที่ไปเลี้ยงปั๊มดับก่อนกันมา หลอดไฟอยู่นู่นนะเดี๋ยวผมจะสตาร์ท กุญแจ on สตาร์ท สรุปว่าเครื่องยนต์ดับก่อนไฟเลี้ยงปั๊มยังไม่ดับตอนนี้ตัดปัญหาเรื่องปั๊มไปเลย <laughs> เอายังไงดี เดี๋ยวงงแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอ พักวิดีโอแป๊บ เอาละทีนี้ ต่อไปเราก็ เข้ามาที่กล่องดึงกล่องออกมากล่องจะอยู่ใต้คอนโซลตรงกลาง เราจะพากันมาวัดสัญญาณ IGF ที่หน้าปลั๊กกล่องเลยว่ามีสัญญาณไหม ปลั๊ก ใหญ่26 พินถ้านับจากทางนี้นับมา1 2แล้วก็ เท่าไหร่1 2 3 4 พินที่4มั้งใช่ไหม สายสีดำเนี่ย สายสีดำเนี่ย เป็นสัญญาณ IGF แล้วก็ ขั้วของสัญญาณ scope เอา อีกขั้วลบของสัญญาณ scope อ่ะก็คีบไว้ที่ขั้ว E1 แล้วก็ตั้ง mini scope ไว้ที่AC 2 โวลต์20 millisec ตามนี้ เดี๋ยวจะสตาร์ทดูซิว่ามีสัญญาณลูกคลื่นไหม ตั้งกล้องก่อน นี่นะเดี๋ยวดูว่ามีสัญญาณลูกคลื่นไหม มาดูใกล้ๆอ้าว on กุญแจ สตาร์ท ไม่มี off กุญแจ on กุญแจ ตอนที่ติดอ่ะเขาจะมีรูปสัญญาณ แต่นี่ผมจะสตาร์ทซ้ำนะ อีตอนไม่ติดไม่มีรูปขึ้นสัญญาณ ดังนั้น ก็คิดว่าปัญหาน่าจะอยู่ภายใน ตัวกล่องเขานี่แหละ นี่นะ เดี๋ยว ผมจะลองเปิดกล่องดูว่า แต่ใจผมคิดไว้แล้วว่าน่าจะมีคอนเดนเซอร์รั่ว เดี๋ยวไปเปิดดูกัน ทีนี้ถอดกล่องออกมาแล้วมาเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยพร้อมๆกัน ดูซิว่า จะมีอะไร ภายในกล่องที่ว่าพอจะเสียหายให้เราพอได้สังเกตบ้างไหม นะเพราะว่าก็คงจะเกิดจากกล่องนี่แหละเพราะว่า จานจ่ายมีไฟออกอ่ะคอยมีไฟออกอ่ะยังไงก็มีสัญญาณอยู่แล้วแหละแต่เดี๋ยวนี้ไอ้สัญญาณมันมาแล้วมันมาหายที่กล่องนี่แหละ นะ เอามาลุ้นกันเปิดควับเข้าให้ดูด้านนี้ก่อน ด้านนี้ก็ ไม่มีคอนเดนเซอร์อะไรหรืออะไรที่ ดูแล้วจะ เป็นอะไรที่น่าสงสัยได้เดี๋ยวดูอีกด้านหนึ่งพลิกด้านดูมาถอดตัวนี้ก่อน เอา มานี่เลยครับ เดี๋ยวกล่องออกไปก่อนมาดูกัน นี่เลย ก็เดี๋ยวเอาขาโทรศัพท์ออกจากขาตั้งก่อน นี่เลยครับ ก็เห็นกันแล้วนะว่า มีร่องรอยการ รั่วของ ตัวคอนเดนเซอร์ ลายปริ้น เนี่ยเดี๋ยวผลักตัวนี้ออกมาที่ นี่นะ ลายปริ้นมีร่องรอยการรั่วการกัดกร่อน ของ ตัวคอนเดนเซอร์ โอเคเดี๋ยวเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเดี๋ยวผม เปลี่ยนคอนเดนเซอร์แล้วก็ทำความสะอาดร่องรอยพวกนี้ก่อนนะหนึ่ง กี่ตัวเนี่ย1 2 3 4 5ตัว เดี๋ยวผมเปลี่ยนก่อนเดี๋ยวค่อยมาลุ้นกัน เดี๋ยวจะทำความสะอาดลายคราบที่เขาโดนกัดบล็อกนี้ด้วยโอเคครับมาเดี๋ยวมาลุ้นกันเดี๋ยวเปลี่ยนก่อนนะ นี่นะครับ ก็เปลี่ยนคอนเดนเซอร์แล้ว5ตัว ก็ล้างๆขัดๆได้ประมาณนี้ เอามาเสียบเข้ากับปลั๊ก ที่ตัวรถแล้ว มาลองสตาร์ทกันครับ ฝั่งนี้แหละเดี๋ยวข้ามอ้อมไป นี่มา on กุญแจ ไฟติดแล้วสตาร์ท โอเค เป็นอันว่าติดได้แล้ว เอ๊ะทำไมวัดรอบไม่ขึ้นเอ่ยเดี๋ยว ไปดูวัดรอบก่อนดิลองเร่งเครื่องดิ เดี๋ยวย้ายเข้ามานั่งฟังคนขับแล้ว โอ้โหน้ำมัน <laughs> เดี๋ยวจะลองเร่งเครื่องดูสักหน่อยได้เร่งได้ไหมดูวัดรอบ โอเคครับ น่าจะแสดงค่าไม่ตรง เกิดอะไรขึ้น โอเคนะถือว่าติดเนาะ ก็นี่นะครับ ก็ เบื้องต้นก็ทำได้เองก็ประมาณนี้ถ้าอาการหนักกว่านี้ก็คงต้องส่งซ่อมร้านซ่อมกล่องโดยตรง อันนี้ลองเบื้องต้นกันเองโอเคครับ ทีนี้ ประกอบกล่องเข้าไป เสื้อกล่องแล้วเดี๋ยว มาลองกันอีกทีหนึ่ง ดูซิว่าจะเป็นยังไงออนกุญแจ ก็ประมาณนี้นะครับก็สรุปว่าติดได้แล้ว ก็เดี๋ยวรายละเอียดส่วนปลีกย่อยอันอื่นเดี๋ยวก็เก็บงานนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่อง ก็จะประมาณนี้ นี่ติดได้แล้ว เป็นอันสรุปจบ ก็ ไม่มีอะไรมากมายกันเนาะ ไป ก็ เดี๋ยวหันหน้ากล้องคุยกันหน่อยนึง ก็จบคลิป ก็คือ มันบางทีผมอาจจะนึกอะไรไม่ออกก็ถ้าใคร มีข้อมูลก็ช่วยเสริมมาทางคอมเมนต์ได้นะครับ ก็สรุปว่าติดงานนี้ปิดได้แล้วติดได้แล้วเหลือรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวค่อยว่ากัน โอเคครับขอบคุณมาก ที่รับชมรับฟังกัน